Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ สี่ เมษายน สองพันยี่สิบสอง Series Everyday Worship วันที่ สี่ การนมัสการในคริสตจักร ในสดุดี เก้าสิบห้า ข้อ หนึ่งถึงหก กล่าวว่า มาเถิด ให้เราร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระยาเวห์ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายศิลาแห่งความรอดของเรา ให้เราเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญ เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ และทรงเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่เหนือพระทั้งหลาย ที่ลึกของแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ที่สูงของภูเขาก็เป็นของพระองค์ด้วย ทะเลเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างมัน และแผ่นดินก็เช่นกัน เพราะพระหัตถ์ของพระองค์ปั้นขึ้น มาเถิด ให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเรา เราอาจเคยสังเกตผู้คนขณะกำลังร้องเพลงนมัสการที่คริสตจักร บางอาจยกมือ หลับตา และโยกตัวไปมา และอาจมีบางคนที่ก็แค่ยืนล้วงกระเป๋าอยู่เฉยๆ ผู้เชื่อบางคนไม่ชอบการนมัสการเพียงเพราะว่าพวกเขาไม่ชอบร้องเพลง เราอาจเคยเห็นบางคนพูดเมื่อหลังจบรอบนมัสการว่า ไม่ชอบเพลงวันนี้เลย หรือวันนี้ไม่ค่อยพบพระเจ้าเท่าไหร่ หรือว่าวันนี้ดนตรีเล่นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รู้สึกไม่ค่อยอินเลย แต่อย่างที่เราได้ใคร่ครวญกันเมื่อวาน ว่าการนมัสการนั้นไม่เกี่ยวกับตัวเรา การนมัสการไม่เกี่ยวกับทีมนมัสการ ไม่เกี่ยวกับดนตรี หรือบทเพลงที่เราร้อง แต่การนมัสการนั้นคือการยอมสละเวลาอันวุ่นวายของชีวิต และมอบช่วงเวลานั้นแด่พระเจ้า ตอบสนองต่อสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น และสิ่งที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของเรา เป็นการตอบสนองในระดับจิตวิญญาณ จากส่วนลึกภายในใจของเรา แม้บางครั้งเราอาจรู้สึกสับสน ไม่มั่นใจ เราอาจรู้สึกโกรธพระองค์ เพราะว่าชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราต้องไปร่วมคริสตจักรด้วยความห่อเหี่ยวหรือความเศร้าหมอง ปัญหาไม่ใช่และไม่เคยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่นมัสการพระเจ้าเลย หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกบอกว่า เพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งหลายจะว่าอย่างไร เมื่อพวกท่านมาชุมนุมกัน แต่ละคนก็มีเพลงสดุดี มีคำสอน มีคำวิวรณ์ มีการพูดภาษาแปลกๆ มีการแปลภาษาแปลกๆ จงทำทุกสิ่งเพื่อให้เขาเจริญขึ้น แท้จริงแล้วปัญหาคือโอกาสดีที่ทำให้เราได้กลับมานมัสการพระเจ้า และหลายครั้งการร้องเพลงนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้จดจ่ออยู่กับถ้อยคำหรือเนื้อเพลงที่เราเปล่งเสียงร้องออกมา เป็นโอกาสที่เราจะได้สนทนากับพระเจ้า ได้นำหัวใจของเรา นำปัญหาของเรา นำความคิดที่สับสนของเรามาวางไว้ต่อหน้าพระองค์ เพื่อพระเจ้าจะทรงสำแดงพระองค์เองผ่านช่วงเวลาอันส่วนตัวนี้ ให้เราได้เห็นและรับรู้ อย่าให้สิ่งใดจำกัด หรือฉกชิงช่วงเวลาแห่งการนมัสการพระเจ้าของเราไป เราไม่จำเป็นต้องร้องเพลงสุดเสียง หรือร้องให้ถูกต้องเหมือนอย่างใครในคริสตจักร เราไม่จำเป็นต้องกระโดดโลดเต้นทุกครั้งเมื่อเรานมัสการ เราไม่จำเป็นต้องหลับตาเพื่อให้ผู้อื่นมองว่าเรากำลังนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณอันลึกซึ้ง เพราะการนมัสการพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของท่าทางหรือการแสดงออกให้แก่มนุษย์คนใดได้เห็น และแค่การที่เราเข้ามาในพระนิเวศของพระองค์ มอบถวายสิ่งที่อัดอั้นในหัวใจของเรา วางทุกความกังวลใจของเราไว้ที่แทบพระบาทของพระองค์ นั่นก็คือการนมัสการที่พระองค์ทรงพอพระทัยแล้ว สดุดี ห้าสิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ พระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีครั้งใดบ้างที่เรารู้สึกว่าสิ่งอื่นๆกำลังแย่งชิงความสนใจของเราไปจากพระเจ้า อาจเป็นดนตรี เพลงที่เราร้อง บรรยากาศของคริสตจักร หรือความคิดความกังวลใดๆที่เรามี เราจะมอบทุกความกังวลใจไว้ที่พระเจ้า เราจะจดจ้องที่พระองค์ และยอมให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของการนมัสการ ท่ามกลางปัญหาหรือความกังวลที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่รัก เรารักพระองค์ และเรารักที่จะนมัสการพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร และทรงเป็นเจ้าบ่าวของเราทั้งหลาย เรายกย่องพระองค์เหนือทุกสิ่ง เหนือทุกปัญหา เหนือทุกความสับสนและความสงสัย พระเจ้า ขออย่าทรงให้สิ่งใดดึงความสนใจของเราไปจากพระองค์ได้เลย ขอทรงช่วยเราให้ได้จดจ่ออยู่ที่พระพักตร์ของพระองค์ ที่ความดีงามและความสัตย์ซื่อของพระองค์ ขอให้เราได้พบพระองค์ และไม่ปล่อยให้เวลาแห่งการนมัสการผ่านไป เราจะขอฉวยช่วงเวลานี้เอาไว้ เพื่อที่จะอยู่ในการทรงสถิต เพื่อจะอยู่ในอ้อมแขนของพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์และอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน